มาเด้อพี่น้อง กินต้มกบนำยายสำมื้อนี้วันนี้
ต้มกบใหญ่
กบใหญ่ครับ โอ้ย
ต้มเปื่อยๆหอมผักกระแยง
โอ้ย คุณน่ะ
พู้นน่ะน้ำมัน
ห่วย คันแม่นใส่เบ็ดอยู่บ้านนี่หาขาบ่ได้พู้นแหล้วนี่ โอ้ย อื้อหื
แซ่บแซ่บ
อ จะเสียบ เสียดายแต่มีแจ่วบ่ได้ กินแจ่วบ่ได้เนาะ
ลาบต้มกบ
เสียดายแต่กินแจ่วบ่ได้ครับพี่น้อง
หอมผักกระแยง
เอา กินโลด มันมีไข่มีหยังนำอยู่เด้อนี่ มันว่าแต่มีแต่แนวเดียว มีไข่ ไข่สองอันบ่คือกันบ่ คือจั่งใด
ด้านบักตูมต้นนี้ซุก มันบ่คือกัน ต้นต้มมัน
สุดยอด กับมัน
มันฝรั่ง
สไปอันนี้แม่นแกงผู้ใดนี่
แซ่บบ่มาก
โอ้ บ่แม่นตัวนี้
แปลงมือแล้วเป็นลาบ
มะแตง แต่ว่าช่วงนี้ถืกไอ้บักแตงครับพี่น้อง ไปตลาดบางเว้น แตงก็ถืก บักเขือบางหยังก็ถืกช่วง เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ปลูกผักปลูกหยังก็ขึ้นง่าย ก็ได้กบมา กบก็โลละ 100 ถืกอยู่ว่าซั่น ถามพ่อลุงเพิ่นว่า 120 นะ เพิ่นซื้อคู่เทื่อ คันพ้อมื้อหน้าเอามาฝากแหน่เพิ่นว่า
เพิ่นเฮ็ดตลอดประจำเลย แม่ซื้อยามใดก็ได้
บ่ เพิ่นไปซื้อไสบุนี่ โล 120 บางหม่องอาจจะกบบ่คือกันบ่จักแล้ว เลี้ยงบ่คือกัน
กบเลี้ยงกับกบนา
กบนาบ่มีดอก มีแต่เลี้ยงบ่อปูนกับเลี้ยงบ่อดินนั่นน่ะ สองอย่าง แซ่บๆ นำกัน
บักขามน้อยพร้อม
กับข้าวยามแลง เออ มันแซ่บหม่องใส่บักขามกับผักกะแยง อ้าว ลืมพรีเซนต์ตัวละ มีผักกะแยงพร้อมเลยนี่ ผักกะแยงงามๆ บักขามอ่อนพร้อม โอ้ย
ใส่ถั่วดินพร้อม
คือพ่อตำใส่กะปูเนาะ ตำกะปูใส่บักขาม แต่ว่ากะปูซุมื้อพยาธิหลาย บ่ค่อยกล้ากินเนาะ กินไปนำ คิดไปนำ บ่คือแต่กี้ แต่กี้คือมันก็มีแต่ใดแต่ไรบ่จักแล้ว แต่ว่าบ่ได้คิดแต่กี้ <laughs> กินไปโลด กินไปหลายแล้วล่ะ เอ้ย เอา บาดนี้ สิไปเฮ็ดแนวกินต้มขาหมูต่อครับ บ๊ายบาย ส่ำนี้เด้อมื้อนี้ แซ่บ มาตรฐาน ไข่กินแหน่เด้อ บำรุง
ไข่สองถ้วย
เอามื้อเช้านี่กินไปจักหน่วย
ก็ต้มเจ็ดหน่วย เอาแม่ ย้อนมาต้มอีกสี่
โอ้
คือไข่อยู่เบิดมื้อ
โอเค โอเค